ก็บก็ไม่ใช่เอ๊ดึงมาจ้าจ้าจ้าจัเก็บได้บ่มาใช่ก็บได้บ่เฮ้ยเไปเลี้ยงวัวนำพ่อเท่าอยู่เชียงควางบ่ไปบ่ มันมาไปแล้วมันอยากนอนมันอยากนอนแล้วมันมาไปแน่เกือบอยู่นี่เด้มาเอาไหม Bye bye, sang mà ao tao phải xài bồ mà cướp nếu mình ra này เ <laughs> ดอ <h> <g ülme> โอ้มันยานแม่แล้วมันยานแม,ม่บีเฮ้ยเฮ้ย เิกเไปอีไปีกเกิกไปย่ดึงมันไปใส่ไปไปมันไปคอกมันจะมาบอนอันนี้บอมาตี Hei.